อ่า
นัดหน้ามันต้องชนะก่อนแล้วค่อยลูป
อ่า
อ่า
โอ้โห ตายตายตาย
คือยิ่งทีมที่แบบว่า
โอเล่มึงเอ้ย
คู่ขี้คู่ขี้อย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ยแมนยูทำได้
ทำไมฮะ
ถ้าเจอลิเวอร์พูลเลยเอาไหม
เอานะเอ้ยต้อง
เอ้ยเอ้ย
นำตั้งแต่นาทีที่สอง
อืม
อืมก็เป็น
อ่ะผมมีคำถามเลยทีเนี้ยแมนยูเล่นดีอย่างเงี้ย
ทำไมฮะ อืม
ถามว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยโซชาจะได้สิบเอ็ดตัวจริงในใจบ้างหรือยัง
ผมว่า
ไอชุดนี้มันก็ดีนะมันไม่ใช่ไม่ดีมันดีนะแล้วทำไมถึงต้องคิดเยอะอีกอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ผมว่า
ว่าไงในนะแฟนแมนยูเอง
ถ้าสิบเอ็ดตัวผมว่าเขาก็เริ่มเริ่มจะมีชุดผู้เล่นที่ใช้งานประจำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกองหลังก็น่าจะเป็นแผงเนี้ยแหละ
อ่าชุดเนี้ย
อ่า
คือเอ้ย
กลางก็
แบ็กซ้ายลูกชอกับเตลิส
ส่วนตัวผมจริงๆ ถ้าเอาความชอบนี่ท่านนะชั่วโมงนี้ผมชอบเตเลสนะ
อืม
อืม มันได้ option แบบว่าเปิดเข้าไปลุ้นอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า นะฮะ แล้วก็กลางเนี่ยก็แน่นอนแล้ว เพราะว่า ก็ดีดป็อกบาไปเป็นสำรองประจำขนาดเนี้ยก็น่าจะหนึ่งเลยคือสอง
อืม
สองคนที่มันเล่นเข้ากันแล้วมันทำผลงานได้ดีคือถ้าแยกปุ๊บอาจจะเป็นมาติดหรือคนอื่นมันดูแบบ
อ่า
หรือว่าป็อกบาลงมามันไม่ค่อยเข้ากัน
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
แล้วก็สอง option เสริมก็คือแบบมันขยันมันมันวิ่งอะไรเงี้ย มันเป็นมันสามารถทำลายเกมคู่แข่งได้อะไรได้
อืม
มันสอดซ้อนกันดีอะไรเงี้ย
อืม
ส่วน
อืม
playmaker ก็ให้บรูโน่มันปั้นเกมไป คราวนี้ซ้ายสามตัวบนเนี่ยแหละที่จะต้องแบบสลับกันอะไรเงี้ย
อืม
มันยังไม่ค่อยลงตัวที่แบบว่าบางเกมเราเห็นแรดฟอร์ดยืนหน้า
อืม
หรือว่าบางเกมเราเห็นขยับมาซ้าย หรือว่ากรีนวูดบ้างอะไรเงี้ย
อืม
น่าจะแบบสามตัวบนนี่แหละจะหมุนกันยังไงหรือว่าอะไรเงี้ย อืมส่วนตัวอื่นๆเนี่ยน่าจะโซชาน่าจะมีแล้วแหละตัวที่แบบอ่ะยึดเป็นชุดนี้ไปก่อนอะไรเงี้ย
อืม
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 นะ
แล้วกลางอ่ะแม็กโทมิเนเฟสอย่างนี้มันต้องจับลงทุกเกมแล้วดิ
ก็
ใช่ไหมหรือไง
ก็ พักหลังก็เห็นประจำนะ
อื
<laughs> ยิ่งโดยเฉพาะเกมไหนที่แบบว่าเจอทีมใหญ่หรือเน้นผลเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยมาแน่นอน
ม อื
อืม ก็อย่างที่บอกว่ามันมันวิ่งเยอะมันเป็นแบบพวกไดนาโมอ่ะวิ่งทำลายเกมอะไรเงี้ย
ม อืม
ถ้าเอามาติดลงมันก็แบบมันช้าไปหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
มันเห็นได้ชัดเรื่องของ speed บง
ใช่
speed บอลนะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้ยังไงแฟนแมนยูมองถึงตำแหน่งแชมป์บ้างยัง
โอ้โห ผมเออผมเห็นนะหลายๆเกมผมเป็นแฟนแมนยูจริงแต่หลายๆคนที่แบบว่าเอ้ยลุ้นชงลุ้นแชมป์ผมว่าโอ้โหอย่าเพิ่งฝันเลยดีกว่า คือโอเคละผลงานมันดีก็จริงแต่ว่ายังไม่อยากไม่กล้าพูดถึงแบบว่าจะไปเป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์จริงๆอ่ะต้องบอกต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลมันยังห่างชั้นกว่าเยอะ
อืม อืม
ยังยังมีช่องว่างอยู่พอสมควรระหว่างทีมที่แบบลุ้นแชมป์กับทีมหัวตารางอ่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าอ่ะโอเคลุ้นพื้นที่ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกเต็มตัวหรือว่าแบบระดับสี่ถึงสองเนี่ยผมว่ายังพอมีลุ้นนะแต่ถ้าจะไปลุ้นแชมป์เนี่ย
ถาม ถามมาทีนี้เนี่ย
ทำไมฮะ
ถ้าเจอลิเวอร์พูลเลยเอาไหม
เอานะเอ้ยต้องวัดดิโธ่
เอ้ยเอ้ย เอ้ยชอบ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 เออ
นะฮะเกมอะไรนะเล่นเล่นเล่นในบ้านดีใช่ไหมอันนี้เกมเยือนก็ไม่ยอมใครเหมือนกัน
อ่า อ่า
นะฮะ
เฮ้ยแต่
เออ
โอ้สัปดาห์หน้าแมนยู
เออ
เลสเตอร์ซิตี้
อันนี้ก็เลสเตอร์นี่มันก็ตบสเปอร์มาให้เห็นแล้วเหมือนกันนะฮะเออ
<laughs> แต่ผมผมว่านะ
ครับผม
เกมหน้า
ทำไมฮะ
แมนยูกับเลสเตอร์
อืม
แมนยูชนะ
อืม
แล้วค่อยกลับไป loop เดิม <laughs> ชนะก่อนชนะก่อน
อ๋อ คือครบโควต้าพอดี
ชนะก่อนแล้วค่อย loop
โอ้โห
loop มันยังไม่มามันต้องชนะให้ย่ามใจก่อน
อ๋อ
ว่าเอ้ยมาเว้ยแล้วก็กลับไปวน loop
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ อ๋อมันเจอลิเวอร์พูลน่าจะเดือนมกรา
อ่า
ยังพอมีเวลายังพอมีเวลาให้ให้ให้มันวนลูปอ่าอ่าอ่าให้มันอยู่กลางกลางลูปพอดีให้มันค่อยกลับมาอ่าอ่าอ่า
<laughs> ยังพอให้ loop ให้ loop ไป เออ
สมมุติว่าเอาไปชนะเลสเตอร์แล้วต่อไปมันวนแพ้ปุ๊บหรือว่าจะแย่อีกสักนัดนึงแล้วมันกลับมาเจอลิเวอร์พูลพอดีอะไรเงี้ยอ่า
อ่าเอาอย่างนี้เหรอ
นะฮะเออเอออย่างนี้พอได้อยู่นะฮะ
เออเพราะผมว่า
พอได้พอได้อยู่
มันน่าจะยังไม่ loop ก่อนนัดหน้า
อ่า
นัดหน้ามันต้องชนะก่อนแล้วค่อย loop
อ่า
อ่า
โอ้โหตายตายตาย
คือยิ่งทีมที่แบบว่า
โอเล่มึงเอ้ย
คู่ขี้คู่ขี้อย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ยแมนยูทำได้
เอาได้ตลอด
แล้วค่อยแล้วค่อยไปแพ้พวกนั่นน่ะ
เชฟฟิลด์บ้างอะไรบ้างเบอร์ลี่อะไรเงี้ยโอ
เอ อ ค่อยไปตายกับทีมพ้วกนั้นอ่ะแล้วค่อยไป loop ค่อย
ตายตาย
loop กับทีมเล็กอะไรเงี้ย
แย่เลยอย่างนี้
ใครชมอยู่ใน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครชมอยู่ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe ให้กับ Sport Bar ของเราด้วยนะครับ